ครับพี่น้องครับมื้อนี้มาปลูกหญ้าหญ้าที่ถืออยู่นี่คือหญ้าในนะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับมาปลูกอยู่คูห้วยนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมเป็นประจำนะครับ เป็นหยังคือเอาหญ้าในมาปลูกปีที่แล้วปลูกหญ้า เนเปียซุปเปอร์ลีฟนะครับเนเปียไทยเคลื่อน น้ำท่วมตายนะครับ แต่ว่าหญ้าในเอามาแซมไว้หลายจุดหลายหม่องอยู่ปลูกแซมไว้ซื่อ น้ำท่วม3 เดือนกว่าแต่ว่าพอน้ำบกลงไปนะครับ ก็ยังสามารถแตกขึ้นได้ไม่ได้นะครับก็เลยเอาหญ้าในมาปลูกแสดงว่า ผ่านการพิสูจน์แล้วนะครับน้ำท่วม ถึง4 เมตรนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถเจริญเติบโต ขึ้นได้อีกในตอนหลังจากน้ำลดไปแล้ว มื้อนี้สิมาปลูกนะครับสำหรับวิธีการปลูกในมื้อนี้ครับพี่น้อง ก็สิใส่เหน็บน้ำห้อยขี้ตะโลกแตกนะครับบ่ได้ก้น ร่องดินแตกละแหงเนาะบ้านทางบ้านเอิ้นขี้ตะโลกนะครับเหน็บลงไปเลยเดี๋ยวจังสิหดน้ำตาม นะครับก็เหน็บประมาณนี้จังสิหดน้ำตามนะครับจังสิรดน้ำตาม ปลูกแบบง่ายๆครับพี่น้อง นี่มีห้อยขี้ตะโลกอยู่นี่เป็นร่อง นะครับเสียบลงไปเลยเหน็บลงไป นะครับเอาแบบง่ายๆแล้วก็ หลังจากนั้นก็จังสิมาหด น้ำโดยใส่เครื่องตัดหญ้าใส่หัวปั๊มนะครับ เครื่องตัดหญ้าใส่หัวปั๊มฉีดขึ้นมาหด ให้ปริมาณน้ำที่หลายอยู่นะครับหดน้ำได้หลายอยู่ ก็เฮ็ดดีบ่ได้ครับเพราะว่าเป็นพื้นที่น้ำท่วม เนเปียปลูกไม่แล้วก็ปลูกพอได้พันธุ์นะครับ ไปปลูกที่ดอน อยู่ที่โน่นนะครับ ส่วนหญ้านี่นะครับหลังจากน้ำท่วมแล้วก็สิขึ้นมาใหม่คือเก่าสำหรับหญ้าในซึ่งผ่านการพิสูจน์แล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้ว เอาเดี๋ยว หลังจากนี้ก็สิไปพาพี่น้องเบิ่งการหดน้ำนะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งหดน้ำหลังจากเหน็บหญ้าเสร็จแล้วก็สิหดน้ำ ไปเบิ่งกันพี่น้อง